เรื่องนี้ก่อนนะ อันนี้คือเบอร์ที่เราไปซื้อมาจากคนรู้จัก ที่เขายัดแบบนี้มาให้ แล้วก็ต้องการเสริมเนี่ย แล้วเขาเขาเสริมจากเบอร์เดิมที่ที่มีอยู่ ไอ้เบอร์เดิมที่มีอยู่เนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่า ก็เหมือนกัน ก็ออกแนวเดิม ผมมักจะไม่ยัดแบบนี้ให้ลูกค้าอยู่แล้ว มันมันจะเป็นสองกรณี
ครับ
ผมเรียนมาด้านนี้ ผมก็จะรู้ว่าแบบไหนควรจะเป็นเป็นแบบไหน โอเค พี่อาจจะทำราชการดูจากทรงผม
ครับ <chuckles>
เอ่อต้องการให้เจ้านายรัก
ครับ
อืม อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนเพื่อให้ดีกว่าเดิม
การเงิน
แต่ไอ้สองเบอร์ที่ที่มีอยู่ในในตัวเนี่ย พร้อมเปลี่ยนได้เสมอ อยากให้แบบให้เราเปลี่ยนให้มันดีขึ้นก็พอแล้ว อืม แค่เปลี่ยน แค่ไปเรียนมาว่า เออ ควรคนเนี้ยควรเปลี่ยนยังไง เออ แค่นั้นเอง
อืม
เออ ค้าขายก็แบบนึง รับราชการก็แบบนึง การเรียนก็แบบนึง เออ เปลี่ยนแล้วให้มันดีขึ้น เออ เปลี่ยนแล้วให้มันปังอ่ะ แค่นั้นเอง อ่ะ มา เอา อันนี้มาก่อน อนุมัติน้อย แต่ว่าจัดไป <laughs> เอานี้ไปด้วย แกะเองเลย เอส อี สาม ของพี่แล้วครับ พี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้านแฟนครับ
บ้านแฟนอยู่ไหน
ฉะเชิงเทรา
<laughs> โอเค นี่นี่นี่ แกะบนแกะล่างก่อน ของใหม่ครับ มือหนึ่ง อยากได้เล็กๆเหรอครับ
เดี๋ยวน้องมาแกะหน่อยดิ
<laughs> อยู่แถวไหนครับ
ไม่ได้ไม่ได้เจอมานาน
อยู่แปดริ้วแถวไหน
อยู่แต่ทุ่งพญา
ที่ไหนเนาะ
สนามชัย
ทุ่งพญาสนามชัย
อ๋อสนามชัยเขตเหรอโอเค
ใช่
อ่ะ แกะเลย
ให้เปิดอะ
อืม เปิดเลย Apple ไอ ดี เดิมนะ จำได้เนาะ ของเก่าที่ใช้
พอดีว่า
iPhone หก
จะสมัครใหม่
พอดีจะให้
สมัครใหม่
ให้ ให้ ให้แกทำใหม่กะว่าจะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวทำจะใช้ใหม่เลยอ๋อ
จะ จะดูเบอร์ใช่
ดูเบอร์ใหม่ด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูเบอร์ค่อย ค่อยว่ากัน แต่ไอ้ลง ลงท้ายแบบเนี้ย
อืมผมผมก็ไม่ทราบ <chuckles>
มันธรรมดาเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
ที่ร้านเนี่ยบานเต เออ อันนี้นะครับ เอส อี
อืม เครื่อง
สีดำนะ อ้าว จับดูไป แรงเท่า iPhone สิบสาม แต่ราคาประหยัด
ถูกใจเลย
ถูกใจไหมครับ อืมเพราะว่าบางคน
ใจเลยพี่เครื่องมันเล็ก
อยากได้เล็กก็เพิ่งนานๆจะมีแบบลูกค้าอยากได้ iPhone ตัวเล็กๆ
ใช่
เอ่อ สเปคแรงๆ อืม ผ่อนเบาด้วย อืม
ครับ
อืม
โอเคเลยครับพี่ สี
สีก็โอเคนะครับอ่าชอบนะครับ
ใช่ครับ ถูกใจเลย
โอเคครับ มา เดี๋ยวทำ Apple ไอ
ด่วน
ดี ให้ ไม่ย้ายข้อมูลเนาะ
ไม่
เดี๋ยวผมเปิดเบอร์ให้นะ
ต่อเนื่อง ได้ครับ
ตรงใจนะครับ
นี่แหละ ด่วนเลยเนี่ย
ตรงใจเลยนะโอเค
โอเค เยี่ยมเลย อันเนี้ย ถ้าปังครับผมจะกลับมาอีก
ครับ
จะต้องมา <laughs>
<laughs>
อย่าเพิ่งแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ไม่
อย่าเฉยเฉยอย่า
ไม่ผมผมไม่รู้เรื่องไงพอดีผมถามจริงผมก็เลย ตอนแรกผมใช้นี้อยู่ มันก็โอเคอยู่
อ่า อันนั้นเราดีอยู่แล้ว แต่ไปไปเปลี่ยนมาให้เสียทำไม
ตอนแรก อ่า ตอนแรกแบบโอเคเลยนะ
เออ
พอ พอเปลี่ยนเข้าศักราชไอ้ช่วงโควิดอ่ะ ก็บอกมาทีนี้แบบ
ของเก่าดีกว่า
มาช่วงนึงมันเงียบ ผมก็เลย เขาเลยบอกว่าลองใช้ไหมเบอร์นี้ ผมก็เลยมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนใช้เบอร์นี้ก็เลยแบบมันอืดมาอยู่ช่วงนึงอะพี่อืดมากแล้วแบบมันเหนื่อยมากช่วงช่วงใหม่ๆเอามาแต่เราก็
ไม่ควรลอง
ซ้ำซ้ำ
แน่นอน
อึดอัด
ซ้ำซ้ำ
เบอร์เบอร์มันเป็นอย่างนั้น
ใช่เหนื่อยมากเลยนะพี่ไม่ใช่ธรรมดานะมาก
โอ้โหที่
ใช่
ยิ่งปีที่แล้วเนี่ย
พูดมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำ
นี่ถ้าไปนี่ไปใส่อีกเบอร์หนึ่งที่เอามาใหม่เนี่ย
โคตรเหนื่อยเลย
แม่งก็เหมือนเดิมเออ
โอ้ดีดีนะถามว่า
<chuckles>
ถือว่าถือว่าบุญบุญ
เยอะสุดจะว่า
เทวดามา
โชคดีที่เรามาเจอกัน
โดนทัก
ใช่
<chuckles>